ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ ที่ ภูทอกนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ วัดภูทอกนะครับวัดเจติยาคีรีมหาวิหารนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ จุดนี้นะครับ ภูทอกนะครับวัดภูทอก นะครับ ผมก็ จะพา พี่น้อง เราชมไปข้างล่างนะครับเบิ่นจะว่าจะมา คิดว่าจะมาขึ้นข้างบนนะครับคิดว่าจะมาขึ้นบนภู จะอยู่ข้างล่างนะครับ กลับมาจุดให้อาหารป่านะครับ จุดนี้ นักท่องเที่ยวจะมักมาให้อาหารป่าอยู่จุดตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับ จุดให้อาหารป่า ครับ ตรงนั้นเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ของพระอาจารย์จวน นะครับ คือตรงนั้นครับ ตรงนี้คือ ศาลามักแปดนะครับ ศาลามักแปดที่เพิ่นสร้างขึ้นก็ หลายปีแล้วนะครับ จะพาพี่น้องเข้าไป กราบพระในศาลามักแปดนะครับ ก่อนอื่นกลับมาให้อาหารป่าก่อนนะครับ
เอาเป็นฟ้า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 
โอ้นี่เต่า
ฟ้าฟ้ามันจะเป็นตัวแม่เลย
เห็นแล้ว เต่าเต่าเต่ามันมีสี่ขา เต่าก็มากินน้ำหมูไปแล้ว โอ้พูดเลยประเดี๋ยว
มันเข้าไปนี่
เต่าเต่า
นี่จ้ะ
ไม่ทันปลาเนาะ
เต่ามันสาเนาะ เต่ามันสา อ้าตัว
โอ้ยเจ้าเจ้าจะไหนปลาดุกฮันเด็ก
สีขาวงามนะ
ปลาดุกตัวมาเริ่มเทิมเลย
ให้อาหารป่าครับพี่น้องให้อาหารป่า เป็นจุดให้อาหารป่าจุดหนึ่งนะครับจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ครับไปจุดให้อาหารป่าอีกจุดหนึ่งนะครับจุดตรงนี้เป็น บันไดลงไปเลยนะครับ
หาหาหาแจ้งจ้า
บันไดลงไป เพื่อให้อาหารป่า นะครับ <coughs> นะครับให้อาหารปลานะครับอาหารปลาโอ้ย มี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 ทุกแนวป่าเลย มีทั้งปลานิ่นปลาตะเพียนปลาดุก <laughs> ดี อ้าปากหลาอ้าอ้าปากผาเลยเนาะ อ้าปากผาเลย ปลาด้านนี้ด้านนี้ ไปด้านนี้ก็มันก็โหไปแล้วมันก็ลอยมาโอ้ย เร็วขนาด กลับมา เบิ่งป่านะครับให้อาหารป่า อืมปลาดุกเจ้าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ข้างเนาะ ข้างหัวอยู่กับนี่ โอ้ย หลายแถววะ อ่า หลายหลาย อ้าปากล่อเลยอ้าปากขาเลย นี่คือจุดให้อาหารปลาครับมีสองจุดนะครับ จุดหนึ่งก็อยู่ ด้านโน้นนะครับ นี่ก็คือจุดใหญ่นะครับโอ้เต่าเต่าตัวนี้ก็มาเลยมาจากทางพุ่นมาทีแล้ว เต่าก็มากินน้องกัน ครับหลังจากให้อาหารปลาแล้วนะครับก็ เข้าไปในศาลานะครับศาลามักแปด ตรงนั้นนะครับ ไปครับไปน้ำกันนะครับ ครับต่อมาก็จะไป เข้าไปในศาลามักแปดนะครับ ศาลามัคคแปดนะครับ ศาลากลางน้ำ นะครับเข้าไปเบิ่งศาลา กลางน้ำนะครับศาลามักแปด นะครับ ไปน้ำกันครับ พิพิธภัณฑ์เจดีย์ มัคคแปด พิพิธภัณฑ์เจดีย์มัคคแปดนะ นะครับถอดรองเท้า
สวยค่ะตรงนี้สวยกว่าทุกที่เลย โอเคค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวเป็นกำลัง ถ่ายรูป
ได้แล้วได้แล้ว
ขออนุญาตไปเด้อครับ
จ้ะจ้ะโอเคได้
ครับขอไปในพิพิธภัณฑ์ มัคคแปดนะครับ มาชมด้วยกันนะครับมารับชมด้วยกัน นะครับภายใน พิพิธภัณฑ์นะครับภายในศาลามรรคแปดนะครับ มีพระพุทธรูป นะครับไว้กราบไหว้บูชานะครับ ครับเย็นสบายครับในนี้นะครับ เลียนแบบหินย่อยหินงอกนะครับ เป็นที่ สร้างแถวๆนะครับเป็นการเลียนแบบ เลียนแบบไม่ทำนะครับ เลียนแบบหินงอกหินย่อยนะครับ ประดิษฐ์องค์พระพุทธรูปไว้ นะครับเพื่อกราบไหว้บูชานะครับภายใน ศาลานี้นะครับ นะครับ ด้านในก็ เดินชมรอบๆนะครับรอบนอกของ ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับรอบนอก เดินชมเมืองน้ำกันนะครับ คือจุดให้อาหารป่านะครับที่ ผมพาพี่น้อง ให้อาหารป่าเมื่อกี้นะครับก็คือจุดนั้นนะครับเป็นบันไดลงมานะครับ ครับย่างชมไปน้ำกันนะครับ ความสวยงามนะครับความสวยงามเป็นศาลากลางน้ำนะครับ ตรงนั้นก็เป็นน้ำพุนะครับน้ำพุน้ำพุ่งขึ้นมา ครับจากกลางน้ำเลยนะครับ เย็นสบายนะครับออกมาในช่วงนี้นะครับเมื่อนี้ก็ อากาศดีนะครับจะบ่มีแดดนะครับ อากาศไม่ครึ้มนะครับ อากาศเย็นดีนะครับ ก็ <coughs> สำหรับ วัดเจติยาคีรีมหาวิหารเนี่ยครับอยู่ อ่าเป็นหรือวัดภูทอกนะครับก็ ตั้งอยู่ อ่าบ้านน้ำบ้านนาคำแค้นนะครับตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไลนะครับจังหวัดบึงกาฬ นะครับ นะครับเป็นพระมหากษัตริย์ อ่า นะครับ ราชวงศ์จักรีนะครับ พระมหากษัตริย์ไทยนะครับ ครับยืนอยู่จุดนี้นะครับบนพิพิธภัณฑ์มรรคแปดนี่นะครับเราก็แนมไปเห็น เจดีย์นะครับเป็นเจดีย์พระอาจารย์จวนนะครับ อยู่อีกด้านนั้นนะครับเจดีย์ของพระอาจารย์จวนนะครับตั้งตระหง่านสวยงามอยู่นั่นนะครับ ผมก็มาเที่ยวนี้ก็บ่ได้ บ่ได้ขึ้นไปนะครับบ่ได้ขึ้นไปทั้งเจดีย์พระอาจารย์จวนนะครับ ก็บ่แน่นะครับอาจจะ อาจจะขึ้นไปอยู่นะครับเพราะช่วงนี้ก็ ย่างเลาะชม ภายในพิพิธภัณฑ์มรรคแปดก่อนนะครับ ครับมาถึง จุดถ้ำชัยมงคล นะครับ จุด กราบไหว้พระอีก จุดหนึ่งนะครับของ วัดภูทอกนะครับ จุดนี้จะมียกหินเสียงทายนะครับ ยกหินเสียงทาย นะครับ นักท่องเที่ยวมักมา ยกหินเสียงทายอยู่นี่นะครับ อธิษฐานเอานะครับอะไรยังอธิษฐานเอาแล้วก็ยกหิน บูชานะครับ ยกขึ้นบ่ เอาเทียบเทียบก่อนคือขึ้นเนาะ
แล้วเราบ่มีโชคเลยล่ะ
ได้ครับ
บ่เป็นไรก็บ่ขึ้นละนักบ่นัก
ได้ไปยกมือ
แขนก็สิแขนก็เคล็ด ที่จริงเถอะวะ ที่จริงเถอะวะ ข้อยคือบ่ขึ้นจักหน่อยเลยวะ อธิษฐานเอาใหม่บ่เอออธิษฐานใหม่ก่อนนะ
อืม อธิษฐานเอา
บ่มี
อธิษฐานเอาเนาะ ขอให้ยกขึ้นเพียงนะเพียงนี้นะ ให้ยกขึ้นเพียงหน้าผากให้ยกเพียงเอิกให้เขาอธิษฐานเอาอย่าว่ายกขึ้นท่วมหัวเด้มันยกบ่ขึ้นดอก นะขอให้ผู้ให้ลูก ยกขึ้นเพียงเอิกเพียงข้อก็ว่าไป <laughs> ก่อนนั้นนะก่อนนั้น
ก้อนนี้ก็ยัง
เอาท่าตั้งท่าให้ก่อน เอามาตั้งท่าดี
โอ้ยบ่ได้ดอกตัว
<laughs>
ถ้าพ่อปฏิ
ก่อนนั้นก่อนแห้งนักนะ ขึ้นเที่ยงเลย อธิษฐานว่าเขา ขอให้ยกขึ้นฮอดระดับนั้นระดับนี้ ถ้าขึ้นรถ ถึงระดับที่เขาอธิษฐานแสดงว่า ความอธิษฐานเขาจะเป็นจริง นะครับหลังจากยกขึ้นแล้วก็ มาตอนนี้ว่าจะบ่ขึ้น ว่าจะบ่ขึ้นบันไดนะครับว่าจะบ่ขึ้นภูนะครับ เราจะยกจากข้างล่างนะครับ มารอบก่อนๆกะขึ้น ครับสอดสั้นหกสั้นเจ็ดถูกแล้วครับ มารอบนี้ก็เลยว่าจะบ่ขึ้น จะอยู่ ถ้าพี่น้อง รอชมอยู่เฉพาะข้างล่างนะครับ ครับ ตรงนั้นก็คือทาง ทางขึ้นภูนะครับครับที่เดี๋ยวเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ คือทางขึ้นภูนะครับ นี่นะครับทางขึ้นภูนะครับตรงนี้นะครับ ตรงทางขึ้นภูนะครับ ผมจะไปขึ้นไปนะครับมารอบนี้ ครับจะไป คงจะไปจุด เจดีย์นะครับเจดีย์ของพระอาจารย์จวนนะครับ นะครับเดินทางไป ยังเจดีย์ของพระอาจารย์จวนนะครับ ครับก็จะไม่ได้ขึ้นไปทั้งเจดีย์นะครับเพราะว่า ทาง เป็นกำลังปรับปรุงนะครับปรับปรุง ตัดต้นไม้นะครับตัดต้นไม้ออกอยู่ นะครับกำลังปรับปรุงสถานที่อยู่นะครับ ก็ คงจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ คงจะ เดินทางออกมานะครับ กลับมานั่งเล่นอยู่ <coughs> จุดที่ให้อาหารปลานะครับ ว่าจะพาพี่น้องขึ้นไปถึง กราบพระอาจารย์จวนถึงเจดีย์กะ เพิ่นอยู่ในช่วง ปรับปรุง ภูมิทัศน์ปรับปรุงสถานที่อยู่นะครับ ตัดต้นไม้ต้นไหลออกนะครับ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปนะครับก็ มานั่งเล่น อยู่ที่จุดให้อาหารปลานะครับ <coughs> ครับนักท่องเที่ยวก็ เริ่มเริ่มจะหลั่งไหลเข้ามานะครับ ว่าช่วงนี้ก็อยู่ช่วง ประมาณสี่โมงนะครับสี่โมงเช้านะครับ ช่วงสายๆนะครับ <coughs> นักท่องเที่ยวก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็น รถก็ จอดเริ่มล้าแล้วนะครับ ครับก็คือมานั่งเล่นอยู่ อ่าศาลาตรงนี้นะครับ จุดให้อาหารปลาจุดที่แรกที่ผมเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จากลา พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับไว้พบพ้อกันคลิป ต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ